สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 ของงาน Motor Expo นะครับ 2014 นะครับ ซึ่ง NGV Development นะครับ ก็ได้ไปร่วมออกงาน ในครั้งนี้นะครับ ก็ กว่า 8 วันนะครับในงาน Motor Expo ซึ่ง NGV Development นะครับ ก็ได้นำรถ Ranger ในรูปแบบเกียร์ manual และในรูปแบบเกียร์ automatic นะครับ ไปโชว์ในงานรวมทั้ง Pajero และก็ Isuzu และ Fortuner นะครับ ก็ถือว่าเราไปกันแบบ เกือบทุกแบรนด์นะครับ เพื่อ เป็นการ สาธิตการติดตั้ง ในรูปแบบของ Mobile Unit นะครับ ครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นรถที่ จอง มาตั้งแต่วันที่ 31 เดือนพฤศจิกายนนะครับ และก็ได้นำรถมาทิ้งไว้ตั้งแต่วันที่ 3 นะครับ ก็ ท่านเจ้าของรถ <coughs> ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะครับ ทิ้งรถไว้ให้ ถึง 4 วันนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 นะครับ ก็เป็นวันที่ นัดมารับรถนะครับ เพราะว่าช่วงในงาน ก็มีลูกค้าจองกันมาอย่างมากมายนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานในระบบ Ngv TFC นะครับ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคิวเราใช้เวลาในการติดตั้ง เพียง 8 ชั่วโมง ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนใน Ranger 2.2 นะครับ รุ่นนี้ก็ค่อนข้างจะติดยากกว่ารุ่นอื่นนะครับ จึงต้องใช้เวลา มากกว่าปกตินิดนึงนะครับ ในรูปแบบของ <coughs> Ranger 3.2 เมื่อเทียบกับ 2.2 นะครับ 2.2 นั้น ติดตั้งง่ายกว่า setup ง่ายกว่า 3.2 นะครับ 3.2 ตัวนี้นะครับ เท่าที่ได้ติดตั้งมาก็ถือว่าเป็นรถที่ กินจุนะครับ กินจุกว่ารถรุ่นใดๆในท้องตลาด ครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวผมเอง ก็มาทดสอบ ในรูปแบบจริงจัง ในระบบ Ngv tfc8 กับรถ Ranger นะครับซึ่ง ที่ผ่านมานั้นนะครับก็มี อยู่ 2-3 คันนะครับที่มาอัพเป็น Tfc8 นะครับ คันนี้ก็ถือว่าเป็น คันใหม่ล่าสุดนะครับในการพัฒนา ในเรื่องของระบบควบคุม เครื่องยนต์ในรูปแบบใหม่ในเจเนอเรชันที่ 2014 นะครับซึ่ง เราจะมาดูกันว่ามีข้อแตกต่างกับ Ranger 3.2 ในปี 2012 อย่างไรนะครับ ช่วงนี้รถติดมากนะครับผมต้องขออนุญาตบันทึกวิดีโอแรกไว้เพียงเท่านี้นะครับและก็ผมจะกลับรถแล้วจะ ไปออกอีกด้านหนึ่งของห้อง3นะครับเพราะว่าดูแล้ว ทางถนนรังสิตนครนายกนะครับ ลิบตาเลยนะครับ รถติดมากนะครับ ไปต่อวิดีโอหน้านะครับ